ยิงยากไหมคะพี่
ไม่ยากครับ
ยิงอะไม่ยากแต่ยิงให้แม่นอะยาก
มันเล็งเหมือนยิงปืนไหมคะ
ใช่ครับแต่มีศูนย์มันยากกว่าปืนคือถ้ายิงคุณจะต้องเป๊ะเหมือนแล้วก็เหมือนกัน
ใช้กำลังส่วนไหนเยอะสุดครับพี่
ช่วงแขนนะช่วงบน
เล่นมาหรือเปล่า
ไม่วันนี้เล่น
เล่นมาแต่ขา
ค่ะ
<laughs>
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ Archery Thai เฮ้ยจะมาเรียน ที่จะเป็นน้องดีเจวันเนี้ย ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะเขาไม่ได้เหรอ
กิจกรรมที่เราจะมาทำวันนี้ก็คือยิงธนูนะครับ ตอนนี้เราอยู่ซอย
ใช่ค่ะ
สหการประมูล อยู่แถวแถวแยกเหม่งจ๋ายนะครับ ก็ที่นี่ก็จะสอนการเรียนยิงธนู
ใช่ใช่ใช่เป็นกิจกรรมที่เราหามากันยามว่างนะหลังจากที่เว็บบอร์ดไปแล้วค่ะเราก็เลยมาลองยิงธนูกัน
จริงๆน้องไม่ได้หาพี่หา
พี่อยาก
จุดเริ่มต้นของการที่พี่อยากมายิงธนูก่อน
พี่รู้สึกว่าพี่แม่นมากแล้วก็จะเป็นกีฬาที่พี่จะชนะปาร์คอีกกีฬาหนึ่งพี่ก็เลยรีบเสนอก่อนเพราะปาร์คมันเสนอดำน้ำมาเราก็เลยตัดทิ้งถ้าเราเสนอกิจกรรมช้าเราจะต้องไปดำน้ำเราก็เลยเสนอยิงธนูก่อน เพราะว่าพี่รู้สึกว่าพี่มีความแม่น
ในวันนี้ก็เลิกงามยามดีแล้วเราก็เลยมาเรียนกันก่อนนะครับเบื้องต้นสำหรับการยิงธนูเนาะแล้วก็มาเรียนกันว่าธนูมันมีกี่แบบแล้วต้องยิงยังไงบ้างต้องใช้ทักษะอะไรบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนกัน
ใช่ ชั่วโมง
ค่าสอนอยู่ที่เท่าไหร่
380 บาทต่อหนึ่งคน เขาก็จะมาสอนเราให้เรายิงให้แม่นตอนนี้มีเรื่องกับใครไม่ต้องกลัวแล้ว
ถ้าใครที่อยากจะมาเรียนก็มาให้ตรงช่วงเวลาที่เขาจะสอน
จริงๆอ่ะควรจองก่อนมันจะได้ไม่ผิดพลาดอย่าทำเหมือนป๊าที่เอะอะจะมาก็มาลุ้นเอาหน้างาน
มีเดิมพันอะไรไหม
พี่
ไม่มีครับพี่
เอ้ยทำไมมึงตอบไวอ่ะพี่แม่นนะ
อ้าว ได้เดิมพันก็ได้พี่พูดเลยว่าพี่เดิมพันอะไร ไม่กินแล้วนะมาม่าเผ็ดจากท้อง
รู้ตัวว่าแพ้
ไม่รู้ตัวว่ามันแสบท้องจริงๆพี่ลองกินไหม
พี่ชนะอ่ะพี่จะแพ้
น่ะลองอ่ะพี่กินมาม่าเผ็ดอีกไหมล่ะรอบเนี้ย
แล้วถ้านายแพ้อ่ะน้องกินได้เหรอ
ไม่ได้ก็เอาอื่นไง แต่ว่าถ้าพี่แพ้พี่กินมาม่าเผ็ดนะ
พี่มีอะไรไหมถ้าใครแพ้โดนอะไรดิ
ขนมปังวาซาบิ
เออโอเคโอเคใครแพ้กินขนมปังวาซาบิ
โอเค
ก็เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศตอนเรียนข้างในครับ
ตามรูปแขนนะคะ ปุ่มล็อกอยู่หลังแขนเสมอนะคะใส่ใกล้ข้อพับด้านในนะคะ
อย่างนี้ใช่ไหมครับ
โอ้
ถูกต้องค่ะ
ไหน
เขาน่าจะได้ใส่เองได้ป้องกันแขนเรียบร้อยนะคะผู้กันตานะคะปิดตาซ้ายทุกครั้งที่ยิงนะคะห้ามใช้มือ
เนี่ยเหรอคะ
ห้ามใช้มือค่ะ
ติดตามซ้าย
ปิดตาซ้ายค่ะ
นี่ไงหลับตาซ้ายไง
อย่างนั้นนะคะ ข้างขวาคือตาขวาเล็งเปิดไว้ข้างขวานิ้วขวาจะใส่ป้องกันนิ้วไว้เกี่ยวสายธนูนะคะใส่นิ้วกลางนิ้วเดียวปุ่มล็อกอยู่ข้างหลังเหมือนกันลองดูค่ะ
กลางเหรอคะนิ้วกลาง เออถูก
อันนี้ต้องล็อกแน่นไหมครับหรือว่า
เอาแค
ประมาณไหน่
บังแขนได้ค่ะ
พี่เกดดูตัวอย่างดิ
อ๋อ
อันนี้คือผิดนะคะเพราะว่ามันไม่บังนิ้วเวลาเกี่ยวนะคะ
อ๋อ
แล้วก็จับเห็นไหมเป็นรูปนิ้วแล้วนะ เวลาเกี่ยวสายใช้3นิ้วนะคะ ถ้าบอกให้เก็บนิ้วนิ้วที่ไม่ใช้คือนิ้วก้อยกับนิ้วโป้งนะคะบีบเก็บนะคะ
ช่วงนี้จะดีเหรอครับพี่3 นิ้วนี้
ช่วงนี้ดีเฉพาะยิงธนูเท่านั้นค่ะ
อ๋อโอเคโอเค
ไม่เกี่ยวก็คือล้างข้อแรกนะคะบอกให้ปล่อยเหยียบนิ้วนะคะ
อ๋อโอเคค่ะ
ใช้ป้องกันนิ้วด้วยนะคะ
ก็คืออันนี้มันก็จะไปตามนิ้วที่เราล็อกถูกไหมครับ
ใช่
ตรงนี้จะเป็นสายอยู่ข้างใน
แต่เราต้องเก็บนิ้วโป้งละ คือไง
ตอนอธิบายเรื่องกฎความปลอดภัยแล้วนะคะเราจะยิงตามสัญญาณเวลาตรงนู้นนะคะเวลาจะยิง
แค่นี้ก็ยากแล้วเหรอ
นะดูนะคะแล้วค่ะก็คือ240วินาทีถอยหลังเวลายิงนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราจะยิงเรายิงได้ในเวลานี้เท่านั้นยิงให้สายธนู ถ้าปากมือแตะกลางกรามจำตำแหน่ง เนี่ยหันหน้าไปแล้วอ่ะปล่อยมันก็ไปข้างหน้านะคะ
อ๋อ อ๋อโอเคโอเค
เพราะนั้นเอาฝ่ามือครึ่งหนึ่งผลักเข้าไปติดกับคันธนูตลอดเวลา เราจะยิงแล้วนะคะ
เป้าครับ
ใส่ลูก แล้วอยู่ด้านข้างลูกนะคะเวลาถอน ด้านเป้าจำวิธีถอนด้วยนะคะถอนผ่านตัวเองนะคะ ก็คือ จับก้นลูกนะคะแล้วดึง
อันนี้ปีกถูกไหมที่ครูบอกเมื่อกี้
ถูกถูกสีต่างเข้าตัวหนู
โอเค แผ่นหนังดีเลยครับเป้าสามครับจับแผ่นหนังดีๆแผ่นหนังนี่ก็มีไว้รองนิ้วใช่ไหมมันก็ต้องจับเพื่อให้มันไปรองได้แค่นี้เองมีกี่นิ้ว
มึงจะชนะจริงเปล่าวะอ้วน
เป้าสามเห็นสีแดงไหมที่เล็งอ่ะหลับตาซ้ายครับไม่ใช่หลับตาขวา
พร้อมนะคะ
หลับตาซ้ายอ่ะเล็งดึงเลยครับดึงอย่าช้าครับได้เลยครับปล่อยครับ
5 นะคะ 2ยก 1 2
ค้าง
เฮ้ย
3ดึง
หลับตาซ้ายครับน้องครับโอเคครับ
ค่ะ
แตะแล้วก็ปล่อยเลยปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อนมันไม่เข้าอยู่แล้วครับ
พร้อมแล้วนับ 1 2 3ปล่อย
เล็งมันก็ไม่แม่นปล่อยก่อน
ลองยิงดูก่อน
อ๋อลองยิงไปก่อนใช่ไหมอ๋อ
ลองยิงไปก่อน อ่า
<laughs> นึกว่าให้ปล่อยอันนี้
ตั้งใจนะคะ
อย่าช้าครับช้าไม่ได้แม่นเชื่อผมไปดิยังไงก็ไม่เข้าครับ
ยิงไปก่อนลองยิงไปก่อน
ไม่ต้องกังวลน้องอย่าเล็งที่อื่นยกเว้นศูนย์วงกลม แตะค้างพอแตะค้างเห็นศูนย์อยู่ที่เป้าปุ๊บปล่อยเลยครับแล้วก็ค้างไว้ดีมากครับเป้าสามดีนะครับ ยังไม่ต้องดูเรื่องลูกเข้านะครับยังไม่พูดเรื่องเข้าครับ2แตะข้าง3แตะข้างหลับตาผิดข้าง โอเค4 ปล่อย
หลับตายังผิดเลย
5ค้างดีมากเป้า4 ดีแล้วครับ
อ่า
ไม่ต้องดูเรื่องเข้านะครับมันยังไม่เข้าอยู่แล้ว
โอเคครับ
อันนี้พูดเรื่องจริงเลยนะมันยังไม่เข้าอยู่แล้ว อย่ามองที่อื่นมองศูนย์อย่างเดียวศูนย์อยู่ไหนนั่นคางหรือปาก โอเคปล่อยตุ้ม ค้างไว้โอเคเป้า3ดีแล้วครับเป้า3ครับ step ที่5ทำอะไรครับ เมื่อกี้ค้างไหมครับโอเคตามนั้นครับ
หนูหลับตาข้างไหนแล้วพี่
ซ้าย
ใช้ตาขวาใช้ตาขวาหลับตาข้างไหน
ใช้ตาขวาละ
ถ้าเราจะใช้ตาขวาเราหลับตาข้าง
ซ้าย
โอเคตาขวาอยู่ด้านซ้ายหรือตาซ้ายอยู่ด้านขวา
มันอยู่ข้างไหนวะ
เอา
ตาขวาก็อยู่ด้านขวาไง
ตาขวาก็ ตาขวาก็มีตาเดียวก็อยู่ด้านขวาถอดลูกก่อน
กูรู้แล้วใครกินนมผมปังวาซาบิกูรู้แล้วใครแพ้กูรู้แล้ว
เดี๋ยวไปเก็บลูกกันก่อนเนาะเมื่อกี้ครูสอนเก็บลูกไปยัง
สองไปแล้วครับ
สอนแล้วทำตามที่เขาสอนนะไม่งั้นเดี๋ยวมันแทงตัวเรา ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองทดสอบยิงดูว่าใช้ได้ผลไหมไปเก็บลูกได้ครับ สองคนครับ
เฮ้ยมีโดนกระดาษด้วยนะมั่วๆยังโดนอีกอ่ะ
เป้าสาม
เฮ้ยดึงตรงๆดิถอนตรงๆอย่าไปถอนกด
เดี๋ยวเป้าสามนะครับเดี๋ยวเป้าสี่ไว้ก่อนเป้าสามวิธีคิดนะ
ครับ
คิดเหมือนเมื่อกี้คางอยู่ตรงไหน คิดแค่คางคิดศูนย์อยู่ปล่อยอย่าไปคิดว่าจะเข้าหรือไม่เข้า
ยิงแรงขนาดนั้นเลย
ผมจะยิงกวางครับผมจะเก็บกวาง
ไอ้ยา
ได้ค่ะ
เข้าไปแล้วครับข้ามไปอยู่สนามกอล์ฟ
ต้องบอกว่าให้เล็งกล้วยไง
อันนั้นมันติดอยู่ในหัวแล้ว
คุณหิวกล้วยหรือเปล่าครับ Concentrate เคที่ concentrate
ดูดิดูไปสักหนึ่งที
ได้ค่ะ
ใต้คางคุณเจอคางคุณหรือยัง
ไม่ต้องไป
ไปเลยค่ะเดินอ้อมเลย
เดินอ้อมไปเก็บเดินอ้อมไปเก็บ กูแล้วกล้องจะตามใคร ช็อตนี้กูต้องได้ช็อตนี้กูต้องได้
พี่พีไปเรื่อยๆตั้งแต่เป้าตัวเอง ตามไปเลยค่ะแล้วจะเห็น
เฮ้ยไหนอะ
ตามเป้าตัวเองอะพี่
ไหนอะ
ที่พื้นที่พื้นที่พื้น
เพราะว่าไม่ได้เล็งสูง
นั่นไง โอ้โหโคตรไกลพี่แรงโคตรเยอะอะ นี่แสดงว่าเราอัดกันแรงมากนะเนี่ย
เลยเป้ามาประมาณ
อย่างนี้
นี่เป้า6 เมตรเลยเป้ามาประมาณ12 เมตรได้
ไอ้ยะพี่ครับอันนี้ระยะลึกสุดเท่าไหร่ครับ
เกินอีกเพราะมันเกือบ30 เมตรแล้ว
เกือบ30 เมตรโอ้โหพี่แม่งโคตรแรงเหลือ ระบายออกบ้างนะ
ว้า
โอ้ตายแล้วตายแล้ว
ตีเลย
พี่เก๋แม่งยิงเกือบถึงกำแพงอ่ะพี่เก็บที่เหลือด้วยพี่เอาเรื่องเอาเรื่อง นู่น กำแพงเขียวนะ
เอ้ยพี่ต้องแข่งไอ้เป้าไม่แข่งยิงไกล
เอาเหรอ ได้ไหมปะ
ดูตัวอย่างดูตัวอย่างพี่เขานี่
เรามีหมุดอันเดียวอ่ะ
นี่เหรอครับ
เดี๋ยวตอนที่เราเอาขานแต้มใช่ป่ะเราจะนับ1 ต่อ 1เลยนะ
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1อันนี้คือ viewpoint นะคะก็คือว่าจากด้านในออกมาด้านนอกนะฮะจริงๆอยากจะสลักชื่อไว้แต่เกรงว่าคุณแอลเนี่ยน่าจะแบบไม่รอด เป๊ะ
เฮ้ยดูดี
ท่าสวยฮะ
ท่าสวยท่าสวย เป้านี่เราเป็นคนติดกันเองนะแสดงว่าแต่ละคนก็ถนัดไม่เหมือนกันนะไหนสูงไหนต่ำเงี้ยอ่ะเราแหละ ท่านเจ้าของรายการ
ซ้อมไปก่อนซ้อมไปก่อน
เป็นไงบ้างครับเป้าใหญ่
ทำให้คู่ต่อสู้เขาตายใจก่อน
เอ้ย
โดยการแบบวิ่งออกนอกกรอบบ้าง
เป็นไงบ้างครับเป้าใหญ่เป็นไงบ้างครับ
ดีครับ
แววแชมป์เห็นมงกุฎบนหัวผมปะ
วิ่ง
ครับ หิวข้าวแน่เลย
อ๋อหิวข้าวไม่ต้องห่วงเดี๋ยวได้กินแน่นอน สุดยอด
แต้มหนึ่งด้วยนะครับ
แต้มหนึ่งก็ได้เลยครับสุดยอดเลยอันนี้คืออ่อยใช่ไหมแต้มอ่อยใช่ไหม
อันนี้รอบ prelim หรือรอบ final
เฮ้ยอะไรอ่ะ
มันหลุดโดน
ก็ไม่เป็นไรนับรูอยู่แล้วนับรูอยู่แล้ว พี่เกียรตินี่โคตรซ้ายจริงๆด้วย
เขาเอียงซ้าย
สุดยอด รอบสุดท้ายนะครับ มั่นใจไหมครับ มั่นใจไหมครับ
มันมากครับ
ครับ
แล้วคะทำได้ดี
ขอบคุณครับยังไงก็มง
เฮ้ย
เฮ้ยเคที่
โอ้สุดยอดให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
เอามาทั้งหมดก็ได้เดี๋ยวเราเอากลับบ้าน
เดี๋ยวนับแต้มนะครับ นับแต้มนับแต้ม โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
I'm the winner.
เอาโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
She loser.
เอาแน่เป็นไง ว้าวไปครับเดี๋ยวไปนับแต้มมันข้างหน้าก็ได้ครับ ขอบคุณคุณครูยัง ขอบคุณครับ
เอากี่ชั่วโมงดีกว่า
5 4 3 12 3 2
กรรมการกำลังนับคะแนนนะครับพี่ว่าที่จะได้เท่าไหร่ครับ
คะแนนเต็มเท่าไหร่อ่ะ
คะแนนเต็มทั้งหมดมัน
300ป่ะ
300
พี่ว่าพี่เกิน150
โอเค มาลุ้นกันนะครับว่าพี่เอาจะเกินหรือเปล่า อันนี้ให้คุณโปรดิวเซอร์นับแล้วเราจะมาสรุปกันนะครับว่าแต่ละคนได้กี่แต้มกันครับ สรุปครับพี่
ก็สรุปแล้วแชมป์ก็จะเป็น พี่ปาร์คเนาะ ร้อยกว่าร้อยกว่า
เย
เกลียด
้
มึงเยกับใครอ่ะ
เย่ไม่เห็นหน้าตัวเองด้วยนะ
โหได้ปะ เล่นอะไรก็ดูดีเล่นอะไรก็ดูดีเออเย่มันก็เย่อย่างนี้ดิเออ
เย่
แล้วทีนี้เราก็จะรู้ว่าใครจะเป็นคนเลี้ยงข้าวใช่ไหม
คนที่แพ้คือ
ของพี่แอลคือ
ใครอ่ะ
เป็น
พี่อ๋อยเหรอ
182
พี่อ๋อย
ได้ที่สอง
ที่สองนะครับ ตัวแทนเขตบางเขตนะครับและที่สองนะครับ แคทนิด
ยังไงก็รอด
อันนี้หัวหมากค่ะเขตหัวหมาก
หนูมา
วันนี้ผมเป็นผู้ใจบุญครับ ขอให้ทุกคนรอรับทานด้วยนะฮะ
เอ้ย
รับประทานอาหาร
อ๋อ
คุณก็หารกับผมคุณ
ฮะจริงเหรอ อุตส่าห์ดีใจนึกว่ารอดตัว
ก็มาแล้วนะครับสำหรับบทลงโทษสำหรับเมื่อวานนี้ที่เราไปแข่งยิงธนูกันว่าใครแพ้นะครับจะมากินซาซิมิ ขนมปังอะไรนะวาซาบิ ได้กี่แต้มไหมกี่แต้มนะ
จริงๆอ่ะพี่อ่ะก็ถือว่าชนะเพราะว่าพี่ไม่ใช่ที่โหล แต่กูแพ้ใครก็ได้อ่ะแต่กูต้องไม่แพ้ปาร์กอ่ะ
แต่มันมีศักดิ์ศรีค้ำคออยู่นะครับพี่ก็เลยต้องมากินวาซาบิเองวันนี้จริงๆพี่ได้ที่สองนะ
สรุปว่าพี่แพ้ปาร์ก รักวาซาบิ จริงเออถ้านับสถิตินี่คือเก่งเลยอ่ะอยู่ในระดับเก่งเลยอ่ะ
อ่ะก็ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเรามา
กินขนมปังวาซาบิ
วาซาบิ
น้องจะทำโทษพี่เยอะแค่ไหนอ่ะ
ลองดิเฮ้ยมีวาซาบิ
เอาจริงๆนะคือแอลอ่ะเป็นคนไม่ชอบกินวาซาบิเลยอ่ะไม่ชอบเลย
ขนมปังที่ละ เฮ้ยวาซาบิหมดอายุแล้วเนี่ย
จริงเหรอเพิ่งซื้อวันนี้ แล้วก็เป็นคนโดนลงโทษแล้วก็ต้องไปซื้ออุปกรณ์มาทำโทษตัวเองนี่เป็นคนประเภทไหนวะเนี่ย เอาขอถามก่อนรสชาติมันเป็นไง
อ่ะ อ่ะชิมก่อนเดี๋ยวชิมก่อนชิมก่อน
อาชิมก่อน
ไม่เอาไม่เอาพี่ไม่อยากชิมพี่เอาเลย
ไม่อยากชิม
ให้ปาร์คชิมให้ดูก่อนไหมว่ามันเผ็ดจริงเปล่า
มันขึ้นจมูกเลยพี่
อ่ะดีเอาที่น้องสบายใจอ่ะ เอาที่น้องรู้สึกว่า
ชิมไง
เฮ้ยไม่เท่าไหร่วะ
ยังไม่เท่าไหร่
เออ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 
เดี๋ยวลองชิมหมดหลอดดิ
ไม่ได้พี่ เขา
อ๋อครับครับ
ของเรา
อันนี้ยิ้มยิ้มใหญ่เลย ไม่ต้องกินแล้วรู้
อ่ะให้พี่กินแค่นี้เหรอ สามแถวอ่ะ
สามแถวก็คือไม่หมดแค่สามแถวอย่างนี้ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
งี้ป่ะ
ใช่เอาแค่นั้นแหละ
โหโคตรปานีอ่ะ
เออ ไม่ใช่ครั้งแรกเลยนะ
ครั้งแรกมันก็จะฝืดๆ ไม่มีน้ำเลยเหรอ
ไม่มี
น้ำ500
โอ้โห โหดว่ะ
เฮ้ย จริงๆเลยล่ะ
อึดเดียวอ่ะอึดเดียวเลย
เป็นไงพี่ มันขึ้นจมูกใช่ไหม ขึ้นไปยังขึ้นไปตรงนี้ยัง ขึ้นแล้ว น้ำตาเลย
คุณซื้อยัง
ไปหาอะไรแปลกๆมากิน
อันนี้ลองกินบ้าง
กิน มันนิดเดียวไง
น้ำ
น้ำ500
ทำไมเขาถึงชอบกินกันวะ
ยอมรับผิดยัง
ไอ้นี่มันมาเล่นคำว่าศักดิ์ศรีว่ะ
จะทำอีกไหมจะทำอีกไหม
ไม่ต้องเข้าเลย
เทคนิคนี้คือกลืนเลยอะถ้ากลืนเลยจะไม่รู้สึกอะไรเลยไม่ต้องเคี้ยว เฮ้ยโมโห
โมโหแล้วเดี๋ยว
โมโห
มันตัวนี้
นี่ใส่น้อยนะเนี่ย
น้ำตามา น้ำตามาโอ้ช็อต โอ้นี่การแสดงเลยนะเนี่ย
ตอนคู่
เอ้ยมันออกสื่อได้เหรอ
พี่
รายการพี่เถื่อนมากเลย
ไม่ไหวก็คายออกมาแล้วบอกว่าพี่ยอมแพ้แล้ว
เออจริงๆพูดคำว่ายอมแพ้ดิเออ
พี่ พี่อย่าฝืนไม่ไหวอย่าฝืนศักดิ์ศรีคำคอ
ดีใจเพราะว่าได้กินวาซาบิครั้งแรกในชีวิตน้ำตาไหลอ่ะ ชอบไปอีกนานอย่างเงี้ยชอบไปอีกนาน เอาอีกหนึ่งเหรอ
ไม่ไหวก็คายออกมา พี่จะอมไม่ทำไม มันขึ้นจมูก
คายแล้วพูดว่า
ยอมแพ้ซะ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมยิงธนูนะครับที่ซอยสหการประมูลนะครับอยู่แถวๆแยกเหม่งจ๋ายนะครับก็แวะไปได้ทุกวันนะครับสำหรับ EP หน้าเราจะพาไปทำกิจกรรมอะไรกันที่ไหนนะครับแล้วก็
มันก็
เฮ้ยไม่ให้ปิดเหรอ แค่ปิดแล้วอ่ะ
มันเนี่ย
ตบโต๊ะไหม
ไม่สู้ไม่สู้ ยังไงกูก็ยังไม่พูดคำว่ายอมแพ้
ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมหน้าว่าเราจะไปทำกิจกรรมอะไรที่ไหนเราจะพาไปซนหรือว่าจะไปทำกิจกรรม adventure อะไรอีกนะครับติดตามพวกเราได้ที่ TravelLife นะครับชีวิตติดเที่ยวนะครับแล้วก็ฝากกด
หลอนละ มึงแพ้ชัวร์
อะไรบอกพี่ ฝากกดไลค์นะครับกด subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ สำหรับ EP นี้นะครับขอบคุณคุณมณฑลิกานะครับแล้วก็ วาซาบินะครับแล้วก็มีอะไรอีกขนมปังนะครับที่อร่อยในวันนี้นะครับ <laughs> พี่เอาจะจำไปอีกแสนนานนะครับสำหรับรสชาตินี้ขอบคุณทุกคนด้วยที่ติดตามพวกเรานะครับเจอกันคลิปหน้า EP หน้าครับบ๊ายบาย
อ่ะบ๊ายบายหน่อยแล้ว น้ำตาน้ำตา